ปราง กัญญ์ณรัณประกบคู่สองพระเอกดัง เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยมากฝีมืออีกหนึ่งคนสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ โดยเธอเข้าสู่วงการจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยผ่านเข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้าย จากนั้นจึงได้มีผลงานชิ้นแรกในวงการ คือได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์วัยรุ่นเรื่องอันหนึ่งคิดถึงเป็นอย่างยิ่งเมื่อปี พศสองห้าห้าสอง โดยรับบทเป็นแจงต่อมาจึงได้เข้ามาเซ็นสัญญากับทางบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น โดยมีผลงานชิ้นแรกคือซีรีส์วัยรุ่นเรื่องร้ายน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ โดยรับบทเป็นหลินเมื่อปี พศสองห้าห้าสาม ถึง สองห้าห้าห้า และมีผลงานเรื่อยมา กระทั่งตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและหมดสัญญากับทางบรอดคาสต์ไปเมื่อปี พศสองห้าหกสี่ โดยผลงานละครเรื่องแรกในฐานะนักแสดงอิสระคือละครเรื่อง ฟ้าเพียงดินของทางช่องวันแสดงคู่กับธนภัทร กาวิละ ล่าสุดปรางก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสองพระเอกสุดฮอตอย่างปั้นจั่นปรมะและเจษ เจษฎ์พิพัฒ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าอยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคน บูหงาส่าหรี งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย เคมีสาธารณะมากเล่นคู่กับใครก็คือจิ้นหมด เชียร์พี่ปั้นค่ะ จิ้นจิ้นงื้อรอค่ะเลดี้ ปั้นอีกแล้วเหรอปราง ฮ่าฮ่าฮ่าเจอพี่ปั้นอีกแล้ว แหม่แหม่ เรียกได้ว่าสาวปรางได้ประกบคู่กับสองพระเอกดังเลยนะคะ แค่เห็นภาพก็ฟินแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ